สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านเลยนะ วันนี้ผม JN Chai ก็มาขุดเห็ดอีกครั้งเลยนะ ซึ่งระหว่างเราเดินทางนะครับ เราก็ได้เจอกับเห็ดโคนชุดแรกนะครับ ซึ่งสวยงามมากๆเลย แล้วก็แต่ละดอกเนี่ยใหญ่มากๆเลยนะครับพี่ๆ นี่ดอกใหญ่มากพี่ๆ เป็นการที่เราโชคดีมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราเข้ามารับชมกันเลยนะ ก่อนที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับคลิปของเราด้วยนะครับพี่ๆ โอเค let's go.
นี่ โอ้ สวยงามมาก ไอ้เบ้ใจเย็นนะ
เอาพี่
นี่ดูดิดอกใหญ่ปะ
ดอกโคตรใหญ่เลยนะครับ อ่ะ
ดอกใหญ่มากเลยพี่ นี่ ว้าว โอ้โหต้มมาม่าแซ่บ ต้มแซ่บโอ้โหหวานเจี๊ยบ
เอางี้
<laughs> เลยเอามาเลยเอามาเลย เอามาเลยนั่นแหละเอามาละ เอามาเอามาเอามา
โอ้มัน
มันเลยนะพี่โอ้
อ่ะ
เอามาไข่มาไม่รู้ไข่มาไม่รู้รีบขุดรีบขุดเร็ว เร็วเร็วเร็ว รีบขุดรีบขุดไอ้บิ๊กไข่มาไม่รู้เร็วเร็วเร็วขุดขุดขุด
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวลอง หาดูอีกรอบดูพี่
ว้าวพี่ดูดิ โอ้โหมันมาเลยนะ นี่นี่ไข่มาไม่รู้ไอ้เบส ไอ้เบสมึงจะเสียดังนะ <laughs> เสียดังก็มีใครมาไม่รู้ นี่เลยพี่ นี่เห็นไหม เยอะมาก หอมมากๆเลย โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อนะพี่เล็กโก้นี่พี่ ใครมาไม่รู้ ใครมาก็ไม่รู้นะ ไอ้เบส ไอ้เบส มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว ใครมาก็ไม่รู้ เร็วๆเดี๋ยวเราขุดไม่ทัน นี่นี่นี่ อันนี้นี่ นี่นี่เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว ไอ้เพชร เห็ดอะไรนะ
เห็ดโคน
เห็ดไม้ไผ่เนี่ยเขากินปะ
กินพี่
กินเนาะอยู่นู่น เดี๋ยวพี่ไปเก็บมา นี่นี่นี่เราซาไว้ก่อนนะพี่ มันเป็นเห็ดกระจายนี่เองนะ
ใช่
ไอ้เบ๊ เจออีกแล้ว
นี่เจอแล้วทุกคน
เจออีกแล้วขุดเลยเบ้ขุดเลย ขุดเลยมามั่นเลยนะ
นี่นะ
ขุดเลยเบ้ขุดเลยพี่ให้อีกขุดตามสบายเลย ขุดเลย
นี่ทุกคน
โอ้ยพี่
อันนี้เห็ดดอกเล็กนี่ก็ดอกกลาง
โอ้โหยุงกัดยุงเยอะมาก
ยุงเยอะจริงพี่ชาย
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ ใส่ไปในถุงเลย
ใช่ใช่ใช่เลยเบ้
นี่นะทุกคน
พี่ดูดิ
โอ้โห
โอ้ยยุงเยอะมากโอ้ย
ได้เยอะอยู่นะ
โอ้ยยุงเยอะ ไอ้เบ้เดี๋ยวเราเอาเห็ดนี้ไปกินด้วยป่ะ
เอาไปกินด้วย
นี่นี่นี่มานี่เบ้
อันนั้นเอาไปเลยพี่
ฮะ
เก็บเลยก็ได้
เห็ดนี่นี่นี่อยู่นี่
โอ้เราต้องมุดนะเชื่อพี่
นี่เอาเห็ดนี้ไปกินด้วยนะ นี่เห็ดนี้เป็นเห็ดแปลกไผ่นะพี่ กินได้ใช่อันนี้ป่ะเบส
ใช่พี่
เคียงข้าวไปแล้ว อร่อยมากกำลังอ่อนๆเลยพี่เจออีกแล้วนะครับนี่ ข้างทางเลยอ่ะดูดิ
ใช่
อยู่ตรงกลางทางเลยนะพี่ <laughs> โอ้โหหวานเจี๊ยบสี่นายรวมตัวกันเลยนะผมอะ นี่สี่นายรวมตัวกันเลย โอ้ย หวานเจี๊ยบเลยนะเบส
มันเจี๊ยบด้วยพี่ ไปหาต่อ
น่าดูดิได้เท่าไหร่ละ ว้าวว้าวว้าว very good very good สวยงาม
สวยจริง
บรรยากาศดีมากเลยวันนี้ โอเค เดี๋ยวเราก็จะ ทำกันเดินไปเรื่อยๆเลยนะครับจนกว่าเราจะเหนื่อยนะพี่ๆ
ใช่ครับผม
ผม ตอนนี้เนี่ยน้องเบสก็ขึ้นไปแล้วนะ คือพี่แกไม่เจอเห็ดเลยนะพี่ดูดิ <laughs> เห็นไหมอยู่แค่ตรงนี้เองพี่น้องเบสไม่เห็นเลยนะ ดูพี่แกขึ้นไปนู่นแล้ว ท่านผู้ชม <laughs> แกเดินอยู่นู่น แกเดินไปเมื่อกี้เนี่ยแกไม่เห็นเลยนะ แต่เจ ยังดูแล้วขำจริงๆนะพี่ เห็นมาอยู่แค่ตรงนี้เองนะคือ แกคงไม่เห็นจริงๆนะพี่เพราะว่าเห็ดมันเพิ่งตุมนะครับผมนะ ไอเบสมึงหาเห็ดยังไงวะ นี่
เอ้ยมันขึ้นอะไรตรงเนี้ย
ไอเบสเด้ออันนี้ให้พี่ขุดมั้งนะ
โอเค
เดี๋ยวพี่ลองขุดดู นี่
แล้วพี่เจอได้ไง
ไม่เจอเหรอถามจริงๆ
ไม่เจอ
โอ้ไอเดินผ่านหน้าพี่เต็มๆเลย นึกว่าไอเจอเฮ้ยแต่ทรงเนี้ยมันน่าจะขึ้นไม่ไกลนะ
เห็ดเพิ่งขึ้นพี่
ใช่เห็นเพิ่งขึ้นนะพี่ดูดิ
แล้วก็ผมไม่เจอ
โอ้ดูหัวนี่ตุ่มๆเหมือนกระสู้เลยนะ
อืม
นะเบสนะ
ใช่
โอ้เยอะมากๆเลยพี่ น้องเบสไม่เจอนะ เดี๋ยวอยู่เมื่อกี้เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวเราขุดกันเลยนะพี่
ถือว่าเห็นพี่วิชัยนั่งขำ
พาอารมณ์ดีอยู่ได้นะพี่เราก็ชอบอารมณ์ดีด้วยนะ จะขุด สองขุดวิธีขุดให้แบบตำนานนะ
โอเค
แล้วก็จะต้อง วิดพื้นก็อย่างนี้3 ทีเพราะว่ามันมี3 ดอก
อะไร
ใช่แล้วเราก็จะหาเพื่อนมันจะเจอนะ มันจะมีเพื่อนเพิ่มถ้าเราทำอย่างเงี้ย นี่ เดี๋ยวเอาอันนี้มา นี่จะต้องควบมีดก่อนนะพี่ นี่เพราะว่ามันเป็นเห็ดชุดแรกของเดือนนี้เลยนะ นี่ค่อยเขี่ยนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นรอยนะพี่
เดี๋ยวผมจะดูรอบๆนะ
เองหาอยู่แถวนี้แหละ แล้วขุดเห็ดในตำนานนะพี่เราจะค่อยๆเขี่ยนะครับผมนะค่อยๆเขี่ยเรื่อยๆเลยนะครับค่อยๆเขี่ยนะพี่
ผมนี่นะ
โอ้ยยุงเกอะ โอ้ยยุงกัดโอ้ย
พี่ชายเรียกคุณแล้ว
ครับครับ
เดี๋ยวเราจะ
เขี่ยลึกๆนะผมนะแล้วก็เขี่ยขึ้นมาปึ๊บ ปึ๊บเลยนะครับผมนะเขี่ยขึ้นมาเรื่อยๆนะ ปึ๊บโอ้ย นี่ เดี๋ยวจุดแรกก็ขุดแบบงามๆหน่อยนะพี่ นี่ สวยงามมาก โอ้ยนี่สวยงามมากพี่ดู ชุดแรกเลยนะนี่สวยงามมากเหมือนกระสุน A16 เลยนะ โอ้ย โอ้ย นี่เห็นบอกสวยงามสุดๆเลย โอ้ยอันนี้ดอกใหญ่หน่อยนะพี่โอ้ very good นี่ สวยงามมากว้าว ทีนี้ก็ขุดยาวเลยนะครับโอ้โหยุงนี่เยอะมาก นี่ก็ดอกสุดท้ายโอ้ย โอ้ย โอ้ยสวยงามมากพี่ดูดิ ตรงๆทั้งนั้นเลยนะ นี่ very good โอเคเดี๋ยวเราไป
คนดูครับมันเพิ่งขึ้นเองอ่ะพี่ชาย
โอ้ยจริงด้วย
ว้าว
สวยนะ
ใช่แต่มันโดน
อยู่ในพุ่มไม้ด้วยแอบโคตรเนียนเลย น่าจะอยู่ข้างล่างแบบนี้
เป็นเห็ดกระจายเท่านี้น่าจะขึ้นอีกนะ
ใช่
เห็ดมันเพิ่งขึ้นอ่ะพี่ๆครับ
พี่ดูดิ มันแอบอยู่อย่างเนียนเลยนะ
ใช่ขุดเลยไหมพี่
ขุดเลยขุดเลย โอ้โห แบบก้านมันตูมมากเลยนะเบส
โอ้โหสวยมากทุกคน
วางก่อน ได้แล้วหนึ่งลาย
อันนี้มันอยู่ใต้หินนู่น
ใช่ โอ้เบสเอ็มมองขึ้นมาเอ็งตาดีนะหมา ระยะไกลนี่น้องมองให้น้องเบ้นะพี่ เอาพุ่งไม้ออกก่อนไหม
ได้อยู่ นี่คอม
ความจริงอยู่พี่ดูดิ ของแท้
ของแท้ ของแท้เลยใช่ไหม
ของแท้
แท้หรือแท้
โอ้ยเป็นกองเลยนะน่ะไอ้เบ้อย่าจับอย่างนั้น ก็มันจะข้ามันจะหักไง เอาขุดเข้าไป
นี่
ว้าว very good very good เลยนะ
กระจกนี้มีอยู่
อะไรอ่ะ
5 ดอก
1 2 5
6 ดอก
6 ดอกเลยโอ้โห
นี่ทุกคนกระจกนี้นะครับ
หน้าของอย่างนั้นเนี่ย6 ดอกนะ
ใช่เยอะอยู่นะ
เยอะอยู่เยอะ
ไหนวันนี้เราได้ขนาดไหนพี่เอาดูดิ
นี่ เบ็ด นี่เลยนะครับ
ไปเนี่ยทุกคนเราก็ได้ประมาณนี้นะครับ
สวยทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ นี่ดอกนี้
สวยทั้งนั้นเลย
โหดอกใหญ่นะ
ว่าแต่มันกระจายไกลมากเลยนะ
ใช่ครับ
กว่าเราจะหาได้แต่ละจุดพี่ ดูดิ
โอเคพี่ไงเอาไงต่อ
ลุย กลับดีกว่ามั้ง
เดี๋ยวค่อยมาใหม่ไหมหิวข้าวละ